เออผมไม่ได้หื่นครับแค่ตื่นตัวในเรื่องอย่างว่าเท่านั้นครับเอาครับยกสองครับ
เอาละครับ ยกที่สองนะครับเกมก็เริ่มจะ เดือดขึ้นตามลำดับนะครับ ยกสองยกสามยกสี่ยกห้านะครับ เดินเหมือนเดิมครับสไตล์การชกของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ ถ้าไม่เดินเนี่ย อาจจะเป็นรถถังตัวปลอม แต่วันนี้เดินครับตัวจริงครับ
จับขยับแล้วครับ อ่าก้าวหน้าก็ชกในทรงตั้งรับครับ
อืม
นี่ก็ต้องเดินได้ถอยเป็นครับมวยในยุคสมัยนี้คุณหนุ่ยไดโน
ครับ ใช่ต้องหลากหลายต้องหลากหลายนะครับอาวุธต้องมีครบทุกอย่าง
นะครับ ใช่ โอ้ยโอ้ย
แม่นี่ฮะ
แม่หมัดหมัดครับ
มาเลยครับ
จุดเด่นของรถถังนี่ก็คือลูกตัดลำตัวนะ
ครับ
ส่วนจุดเด่นของก้าวหน้าก็คือลูกเถนกวาดลานต้องมาดูครับวันนี้ก้าวหน้าจะใช้ได้หรือเปล่า
อืม
นักมวยคนไหนที่ชกกับก้าวหน้าแล้วไม่ล้มลงบนพื้นเวทีเนี่ยโดนเขี่ยขาถือว่า
นี่ไง
ถือว่า
นี
ไม่ได้เจอก้าวห่น้า
เป็นยังไงล่ะ มา
<laughs> โอ้ลีลามันยียวนจริงๆครับ
ยียวนกวนประสาทครับนี่คือ character ที่ฝรั่งต่างชาติชอบมากนะครับในตัวของรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับมีลีลาที่ ท้าทายนะครับ แต่ว่าบนเวทีนะข้างล่างนี่ไม่ใช่แบบนี้นะอ่า
ครับ พี่น้องกันครับแต่บนเวทีคือหน้าที่ครับก่ระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยครับรถถัง
ใช ครับ
อ้าวซ้ายครับสกัดเอาไว้
อืม
ชกแบบรัดกุมเลยครับเจอกับมวยหมัดต้องกลัวไว้ก่อนครับ
ครับ
ถ้าไม่กลัวนี่อันตราย
นี่ครับพยายามจะต่อยหมัดครับเน้นที่หมัดนะครับหมัดกับศอกครับอาวุธที่ ถือว่าเป็นอาวุธหลักของรถถังเลยนะครับ ก้าวหน้าก็รู้ดีเลยครับ ไม่ประมาทครับ พยายามจะยืนมวยให้นิ่งครับไม่ตกใจ นี่ฮะศอกครับพยายามจะสับคืน
ครับขยับครับ ขยับกระชับพื้นที่เข้าไปครับ รถถังตามสไตล์ครับเจาะขา คืนซ้ายยาวๆครับ
ครับ
ก้าวหน้า
ก็เป็นอาวุธเด็ดอีกอย่างหนึ่งของก้าวหน้านะครับแข้งซ้าย เตะได้จัดจ้านมากๆแล้วครับ
นี่ก็วัดกันเลยครับเป็นการวัดกันระหว่างหมัดกับแข้ง นะครับหมัดนี่อาจจะสั้นกว่าแต่ถ้าโดนก็
หลับได้เหมือนกัน
เรียบร้อย
<laughs>
แข้งยาวกว่าถ้าหมัดถึงก่อนก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ
อ่า
แต่ต้องดูครับดูแผนการชกของทั้งคู่ครับ
นี่ครับ
โอ้ยโอ้ยหมัดหมัดดูครับรถถังนี่มีขู่ตลอดแล้วดูลีลากันครับ
โอ้โห นี่แหละครับ
ก้าวหน้าคงคิดในใจอยากจะฝากบาทาไว้บนคอ
ลีลา ครับไม่ประมาทครับทางด้านก้าวหน้าขอระวังตัวก่อนครับขอให้ผ่านสองสามยกไปนะครับ ปลายปลายผมจะเอาคืนครับแข้งซ้ายกับรถก้าวหน้าอีกทีหนึ่งครับสับขาครับรถถัง
โอ้ โอ้ยหวิดสิ้นชื่อ
โอ
แล้วดูลีลาดูสีหน้าครับ
้ โอ้โหยัง
เป็นคุณจะหมั่นไส้หรือเปล่า
ยังดีที่หลบทันครับ
ต้องใช้สติเป็นอย่างมากเลยครับในการชกกับรถถังครับ
อ่านี่ฮะ ต่อยไปยิบไปครับรถถัง นี่ฮะหมดรวมเข้าไปมีโอกาสสวนโดนหงายท้องได้เหมือนกัน
โอ้โหก้าวหน้ามียาฉีดมาแล้วครับชูทางด่วนครับ ฉีดยาให้กับก้าวหน้าครับ สองหมื่นบาท
นะสองกำปั้นนะครับ รถถังขยับเดินพยายามจะสับขาครับ
อ้าว โอ้โหเล่นช่วงล่างครับดูครับก้าวหน้าโดนขามีสะดุ้งนะครับดูครับขาก้าวหน้าครับเอาละครับงานเข้าหรือเปล่าเจาะไปเรื่อยครับรถถัง
อืม
โอ้ซ้ายยาวๆครับเตะสกัดไว้ครับก้าวหน้า
อืม
โอ้รถถังเนี่ยจะเห็นช่องทางแล้วนะครับตอนนี้
คืออย่าออกอาการให้รถถังเห็นเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถถังเห็นอาการของคู่ต่อสู้ไม่ดีนี่แกจะขย่ำทันทีครับ
อ้าวครับแต่ว่าแผนไกลแผนมันเอาเจาะอีกแล้วครับ โอ้โห
รอจังหวะบวกครับ
สวัสดี แปดหมื่น ท่านครับตอนนี้ครับ
มาแปดแล้ว
แชร์กันไปเยอะๆครับตอนนี้เชื่อว่า จะดุเดือดครับ รถถังนี่เน้นเจาะไปครับอ้าวครับก้าวหน้าซ้ายยาวๆ
อืมไม่หนีมากครับก้าวหน้ายกนี้รอจังหวะดักเตะซ้ายครับ รถถังก็สับขา แล้วก็พยายามจะต่อยหมัดครับ เอาคืนบ้างครับหมัดซ้ายของก้าวหน้าโอ้โหจังหวะนี้ครับต่างฝ่ายต่างโดนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครพลาดครับ
โอ้โหรวบรวบรวบเอาไว้ครับเก็บอาวุธครับรถถัง นี่ครับสอเอ
อืม
วันนี้นี่ขนกองเชียร์มาให้กำลังใจรถถังหลายชีวิตเลยครับ
ครับ ทีมงานเยอะอยู่แล้วครับทั้งจิตรเมืองนนท์แล้วก็ พี เค ครับเป็นค่ายมวยค่ายใหญ่นะครับของวงการมวยเมืองไทยครับ ค่ายมาตรฐานแล้วครับ เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ขยับเดินนะครับ พยายามจะเตะโดนแข้งซ้ายติดบังครับ ดูครับเฉียวไปเฉียวมาครับ
โอ้นี่ครับหวาดเสียวครับเกมแบบนี้ ก้าวหน้า ต้องต้องหมุนออกมาก่อนครับ
ครับ
รถถังพยายามจะล็อกเป้าเอาเลยครับขาอีกแล้วครับ
โอ้โหดูครับ
แม่หมัดนี่ทำให้พะวงนะครับแต่ว่าที่เน้นก็คือต้นขาขวาของก้าวหน้าครับ
เอาละครับแข้งซ้ายโต้ขึ้นมาเอาโดนหมัดเหมือนกันครับศอกของก้าวหน้าครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างฟันครับ
โอ้โห โอ้ยเสียวครับเสียวครับแบบนี้ครับ
โอ้โหดูครับ เอาละครับอาวุธที่ออกของทั้งคู่ครับ โอ้โหนี่คือหวังผลเลยนะครับออกมาแต่ละดอกครับแต่ว่ายังไม่มีใครพลาดครับแฟนมวยครับ อย่ากระพริบตาครับ แฟนมวยทั่วประเทศครับที่กำลังรับชมศึก Muay R1 สืบสานศิลปะมวยไทยสู่เวทีโลกในนัดนี้เอาโดนกวาดล่าง่ล้มลงไป
นี แม่ ถือว่าได้เจอก้าวหน้าแล้วครับ รถถังเจอลูกเถนกวาดลานครับ
อ่าลูกเก่งของเขาเลยครับ
โอ้ยหมัดครับโอ้โหรถถังต่อยได้หวาดเสียวครับอ้าวดูในในยังตีไม่ได้
อืม ดูครับ
ทั้งคู่ไม่ใช่มวยเข่าครับเน้นกันที่วงนอก
คือก้าวหน้าก็โดนนะครับหมัดของเอาแล้วครับบวกศอกครับโอ้จังหวะนี้รถถังบอกไม่มีอะไรครับ
โอ้โห โอ้มันลื่นมันลื่นครับ
อ่า
รถถังบอกมันลื่นครับ
อ่าแล้วครับจังหวะเหมือนเสียหลักด้วยครับก็
โอ้โห
รถถังบอกผมผมเสียหลักเอาแล้วครับโดนมากครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนครับ แต่ว่าอาการของทั้งคู่เนี่ยยังไม่ออกนะครับดูครับ แสดงให้เห็นถึงการฟิตซ้อมนะครับที่เกินร้อยทั้งคู่ครับ
เอาครับต่อยหมัดครับรถถังหนึ่งสองเอาเจอซ้ายก้าวหน้าลวงทบเจอแข้งหมดยกครับโอ้โห ชักจะสนุกแล้วครับคู่นี้ครับคุณหนุ่ยครับ
โอ้โหไม่ผิดหวังจริงๆครับแฟนมวยครับ
โอ้วัดกันทีต่อทีเลยครับ
โอ้โหคือเป็นคู่มวยที่แฟนมวยนี่รอคอยครับ ตลอดระยะเวลา หลายเดือนที่ผ่านมาที่ทีมงานประกบคู่นี้ออกมา
เดี๋ยวดูครับภาพช้าๆเดี๋ยวเราน่าจะเห็นจังหวะที่รถถังเนี่ย
โดนศอก
โดนศอกครับ
อ่านี่จังหวะเตะซ้ายอ่ะสับขาครับ
โอ้ขานี่มีอาการนะครับก้าวหน้า
ขาขวาของก้าวหน้านี่แดงไปหมดแล้วครับ
นี่ครับแล้วเน้นไปที่ขาขวาเลยครับรถถัง
อืม ครับ จังหวะนี้
เดี๋ยวดูจังหวะที่รถถังโดนนะครับ
อืม
เป็นช็อตต้องบอกว่าเป็นช็อตสำคัญครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะ
ยังครับยังไม่ถึงจังจังหวะนั้น
เนี่ยจังหวะที่ก้าวหน้าโดนหมัดนี่
อืม
นี่หวาดเสียวเลยครับนี่ศอกก่อนนะครับ
อืม ครับ
จะพยายามจะบวกคืน
ครับ
นี่ต่อยหมัดครับ
โดนเหมือนกันครับ
ต่าง
ก้าวหน้า
ต่างคนต่างโดนเลยครับ
อ่ะนี่ครับช็อตนี้ฮะโอ้โห
เนี่ยเนี่ยครับโอ้โหศอกครับ ศอกเข้าไปซอกคอเลยครับ
เอาอีกทีหนึ่งครับปักเขาให้อืแรงครับ
ปักครับ โอ้แล้ว
ศอกนี่แรงมากครับ
แต่รถถังยังให้โอกาสรถถัง
แต่ว่านี่ลุก ครับ
เอาครับ มาชมกันต่อครับยกที่สี่
ครับ ยังคงเป็นรถถังครับที่เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ เน้นที่หมัดแล้วครับ เตะขาต่อยหมัดแล้วก็มีศอกสลับส่วนก้าวหน้าครับรอจังหวะครับเป็นการตั้งรับที่แบบรัดกุมสุดๆนะครับแล้วก็ชกละเอียดครับนี่ครับมีบวกมีโต้ตลอด วงในจังหวะนี้ตีกันไม่ได้กรรมการแยกมา
เอาครับ รถถังก็ยังเดินเหมือนเดิมครับก้าวหน้า รอครับรอให้รถถังที่เดินครับต่อยหมัด อ่า ตอนนี้รู้ครับก้าวหน้าโอ้ซ้ายเตะสกัดไว้อุ้ยโอ้ยโดนครับก้าวหน้าโดนหมัดรถถัง
โอ้ย
โอ้นี่ครับต้องกลัวไว้ก่อนครับไม่กลัวเดี๋ยวเป็นเรื่องครับ
โอ้โห หมัดของรถถังนี่น่ากลัวเหลือเกินครับดูฮะ มา เอาละครับก้าวหน้าก็พยายามเก็บอาการครับคือโดนนะครับแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีครับ ไม่ออกอาการให้เห็นครับ แล้วก็รอโต้ด้วยแข้งซ้ายตอนนี้วนไปรอบเวทีรถถังบอกอย่าหนีสิพี่
เนี่ย โอ้โหจิตวิทยาแกเยอะจริงๆครับรถถัง
มา อย่าหนีสิครับนะครับนี่ฮะเป็นไงเลยครับลีลาของรถถัง
เออ
เออ
นี่เขากวักมือบอกว่าให้มาสู้กันหน่อย
นะ
โอ้โหดูครับใช้จิตวิทยาข่มคู่ต่อสู้ด้วยเอาก้าวหน้าบอกไม่สนครับผมชกตามเกม
อืม
นะครับเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันนะคุณหนุ่ย
เนี่ยก็สไตล์ใครสไตล์มัน
ใช่ครับ
อ่าเอาก็ก้าวหน้าก็พยายามจะชกในรูปเกมที่ตัวเองถนัดนี่ครับดักเตะซ้าย ส่วนรถถังก็นี่ครับต่อยไปต่อยเฉียวไปเฉียวมาครับ พยายามจะหักแต่เอาไม่ลงครับอ่าโดนหมัดเหมือนกันครับก้าวหน้าก้าวหน้าบอกไม่เป็นอะไรนะครับนี่ฮะเก็บอาการได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โอ้โหคู่นี้มันดุเดือดเร้าใจจริงๆครับ คือตื่นเต้นไปอีกแบบนึงเลยครับดูฮะ
อ่าครับ
แข้งซ้ายครับ
โอ้ซ้ายสกัดไว้รถถังเดินครับ
อืม
อ่าพยายามที่จะล็อกเป้าเอาต่อยมาอีกแล้วโอ้โห ดูครับ รถถังนี่พยายามจะให้ก้าวหน้าที่เดินเข้ามาหาเขาบ้างครับ
เออ
เออดูครับ
นี่ไงโอ้โหดูครับ
เออ
จิตวิทยาครับ
ก้าวหน้าก็บอกเอาเดินมาสิเดินมา
อ่า มาเล่นสงครามจิตวิทยาครับบนเวที
อ่าครับ
แล้วก็ออกอาวุธไปด้วยครับแข้งซ้ายของก้าวหน้าสาดไปสองแข้งครับ
โอ้โห
รถถังยังไงครับ โดนถีบไปทีหนึ่ง
อ่าครับ
หาจังหวะต่อยแล้วครับ
โอ้โดน
ก้าวหน้ากอดเอาไว้
นี่ครับโดนเก็บอาวุธครับ
กอดเอาเด้งตีครับ โอ
ดูครับเอาเอาเหลี่ยมเอาทรงครับ
้
ตีเอาทรงครับก้าวหน้า
คือสู้กันทุกอย่างนะครับทั้งอาวุธมวยนะครับแล้วก็สู้ด้วยจิตวิทยาด้วยเอาคู่นี้ดูครับ โอ้โห ยังไงครับแข้งซ้ายของก้าวหน้าสาดไปรถถังต่อยหมัดครับ
โอ้ดูครับอ้าวต่อยหมัดครับก้าวหน้าโดนหมัดของรถถังก็ผายมือบอกไม่เป็นอะไรฮะ
โอ้โห
โอ้ต่างคนต่างใช้จิตวิทยาครับ
เอาแล้วครับช่วงปลายยกที่สี่ครับขยับเดินครับก้าวหน้า
โอ้โห
ขยับเดินเข้าไปโยกเข้าไปแข้งซ้าย แหมรถถังคุมเกมครับ โอ้โหโดนไปสองครับซ้ายขึ้นมาหนึ่งเกี่ยวครับเกี่ยวจังหวะนี้เอาแข้งซ้ายอัดเข้าไป โอ้โหเต็มแข้งครับแข้งนี้
อ่าครับก้าวหน้า
ยังไงครับมีอีกไหม
ขยับเข้าหาขยับโอ้โหโอ้
มีอีกไหมโอ้ ย
แม่
แม
ดอกสุ่ดท้ายลั่นเข้าไปเต็มๆครับ โอ้ต้องไปขอโทษครับ
โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆไปเลยนะครับอ่ะยกสุดท้ายครับตามต่อครับ
ครับ อ้าวครับรถถัง มามาถอยคุมเชิงครับก้าวหน้าเป็นฝ่ายเดินครับ ยกนี้ขยับเข้าไปซ้ายครับซ้ายจับได้จะกวาดโอ้โหลูกนี้ โดนเทลงไปครับ
อืม
ก้าวหน้า
นี่ครับทีมงานของก้าวหน้าครับทีมงาน พี เค สั่งเดินครับแข้งซ้ายอัดเข้าไป รถถังไม่แลกไม่ปะทะครับยกนี้ออกไปคุมครับ มั่นใจว่ายกสี่นี่ตัวเองทำได้ดีครับรถถัง อ่ะเดี๋ยวดูครับแข้งซ้ายของก้าวหน้ายกนี้ยังไงครับติดบังครับแข้งนี้
อ่าครับขยับกระชับพื้นที่เอาต่อยหมัดครับ วงในจะหักเหลี่ยมแม่รถถังไม่ให้จับครับ
อืม ครับ
นี่ครับมาชกทรงตั้งรับเลยครับรถถัง เอาสับศอกครับก้าวหน้ากระตุกมา
แม
โอ้โหดูครับลูกนี้เสียทรงไปเองครับก้าวหน้า
่ แม่จะหักเขาครับแต่ตัวเองก็ล้มไปด้วยนะครับทางด้านก้าวหน้าเอ้ายังเดินต่อครับ แม่รถถังถึงตอนนี้ ไม่เดินแล้วครับคุมเกมครับ นี่ฮะเก๋าจริงๆครับรถถัง
ใช้สงครามจิตวิทยาด้วยครับนี่ครับหมุนออกข้าง
ช่วงให้สัมภาษณ์ตอนเช้า อ่ะหมดยกสุดท้ายครับนี่ครับรุ่นน้องครับ
นี่
ก้มกราบรุ่นพี่ครับเป็น
คือเกมจบแล้วครับทุกอย่างมันเป็นเกมบนเวทีครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายก็พี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่แสดงออกไปนี่มันเป็นเกมครับ พอเกมจบ สัญญาณระฆังยกสุดท้ายจบทุกอย่างก็จบ
ครับ
นี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับแล้วก็กรรมการพิจิตรพรหมคงครับชูมือให้กับรถถังจิตเมืองนนท์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนก้าวหน้าสจโต้งปราจีน
ครับ ครับ
ก็ล้างแค้นได้สำเร็จครับ ภาคที่สามมีหรือเปล่าครับคุณหนุ่ยครับ
น่าสนใจนะนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าก้าวหน้าเนี่ยเขายังคาใจอยู่
ใช่แล้วครับ
นะครับก็ต่ออีกก็สนุกอีกครับคู่นี้ดูภาพช้าครับแข้งซ้าย
นี่ครับ
แต่ว่าก้าวหน้าแม่จังหวะที่รถถังเนี่ยยกสี่ ต่อยมาได้อาการครับ ทำให้ วันนี้เป็นฝ่ายเอาชนะไป
ครับรถถังถือว่าโชคดีมากนะครับจังหวะที่โดนศอกของก้าวหน้าและกรรมการตัดสินใจไม่นับครับ
นะครับ ใช่ครับก็ลุกลุกเร็วด้วยแหละนะลุกเร็วด้วยนะครับกรรมการก็ให้โอกาส
จังหวะนั้นนี่ คือถ้ากรรมการสับมือนับนี่โอ้โหเกมเปลี่ยนเลยครับ
ครับ
นี่ครับช็อตเนี่ยครับศอกครับแต่รถถัง พยายามใช้จิตวิทยาครับ
บอกไม่เป็นอะไร
เออลุกขึ้นมาบอกว่าตัวเองเนี่ยแค่ลื่น
นี่คือความเก่าไง
นี่ครับดูครับดูรถถังบอกไม่มีอะไรครับ เออ
ความเก่าความเก่า
คือถ้าไปออกอาการในกรรมการนับแน่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นครับในยกที่สี่เนี่ยรถถังก็มีจังหวะต่อยหมัดครับ
ครับ
ซ้ายของก้าวหน้านี่เป็นช็อตสวยๆครับ นี่ครับหมัดเนี่ยครับ หมัดนี้นี่เกือบไปครับ ฉวัดเฉวียนบริเวณใบหน้าของก้าวหน้าครับหมัดของรถถัง แล้วนี่ศอกครับ ถือว่าสู้กันได้สมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปครับบนเวทีครับไปอยู่